สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ วันนี้ครับผม ยามมื้อแลงครับผม กำลังสิเก็บสิ่งเก็บของครับผม มื้อนี้ก็มีลูกค้าน้อยหนึ่งครับ บ่มีหลายเลยครับ เงียบ มื้อนี้เป็นวันเงินออก วันหวยออกนะครับเนาะ มีสองต่อเลย บางคนก็ถืกหวยถืกหยังนะครับเนาะ บางคนก็ถูกหวยแล้วยังได้เงินเดือนหลายอีกเนาะครับเนาะ บางคนก็บ่เหลือเลยเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวก้องบ่มีเลยครับผม <laughs> มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้กำลังสิมาหาล้างถ้วยล้างบ่วงครับผม ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะหาเก็บสิ่งเก็บของครับ มื้อนี้ครับผมก็มีน้อยหนึ่งครับ ลูกค้าก็ยังไคครับ ไคกว่าเมื่อวานนี้พี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี้น่ะหนักหลาย หนักหลายครับ เมื่อวานนี้คือว่า โอ้ย เงียบ ที่ว่าเคยเงียบมากนะพี่น้องครับ เมื่อวานนี้เงียบคักครับ แบบเงียบอีหลีนะครับ แบบว่าเงียบ เงียบคูณสองคูณสามไปเลยครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาล้างแก้วซอยสาวนุ้ยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจักหน่อยลาวล้างถ้วยล้างบ่วงครับ ผมก็สิหาถาดแก้วมาใส่พี่น้อง ถาดแก้วมาใส่แก้วก่อน เพราะว่าเราต้องล้างแก้วก่อนเนาะครับเนาะ จักหน่อยสาวนุ้ยลาวมาล้าง ลาวซื้อซันไลต์มาอยู่บ่เนาะ โอ้ย เงียบหลายพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา หาเงินหาคำยากเลย ไผขายของดีไปก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้พี่น้องเอ้ย แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แถวเฮาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สิมีลูกค้าช่วงหน้าหนาว หรือหน้าฝนเบิดนี่แหละพี่น้อง หน้าฝนเบิดกะสิมีลูกค้าแหน่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นเว้าเด้ แต่ว่าผมยังบ่ทันฮู้เนาะ เพราะว่ากำลังเพิ่งมาอยู่ประมาณ 3-4 เดือน มาช่วงปีใหม่เนาะพี่น้อง ผมก็ได้มาช่วงปีใหม่ เพราะว่าทีแรกเฮาก็อยู่กรุงเทพฯครับ แต่ก่อน มาอยู่นำเอื้อยก็ โอ้ โดนเติบเลยพี่น้องเอ้ย มาครับ ล้างถ่าสาวนุ้ยก่อน จักหน่อยมาแล้วจ่ม บ่เมี้ยนบ่หยังให้ ลาวว่าอีกแล้ว เดี๋ยวผมสิล้างแก้วนี่แหละก่อนครับพี่น้อง ว่าผมก็สิมีแนวเฮ็ดหลายอย่างครับ ต้องเก็บครัวเช็ดครัวครับ แต่ละมื้อก็ได้ สาวนุ้ยเพิ่นก็สิล้างถ้วยล้างบ่วงนี่แหละครับ ผมก็รับหน้าที่ล้างแก้ว อาสาล้างแก้วให้เพิ่นซะก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าล้างแก้วก็บ่หนักหนาดอกพี่น้อง แต่ว่าจากซอยเพิ่น ผมก็มีแนวเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับ แล้วก็ซอยเมียซะก่อนนะครับเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงหน่อยๆ ครับพี่น้องครับ ปิดค่ำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้ มันเงียบครับ ก็เลยอยากปิดค่ำเพื่อลูกค้าเพิ่นแวะมาเนาะครับเนาะ บางทีเพิ่นมาไกล บางทีเพิ่นมาจากกรุงเทพฯ มาจากหยัง เพิ่นก็ขับรถมากินครับพี่น้องครับ บางทีเพิ่น ส่วนหลายเนาะครับเนาะ คนเสิร์ชเบิ่งในกูเกิล ส่วนหลายก็สิขึ้นครัวสวนป่าร้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็มาเลย มาตามกูเกิล มื้อนี้ก็คนมาทางกรุงเทพฯ ครับพี่น้องครับ ขี่รถหรูมาเลยมื้อนี้ โอ้ เพิ่นมากินเบิดหลายเด้อครับพี่น้อง เบิด 1,000 กว่า <coughs> โอ้ ก็ว่าหลายเด้อ 1,000 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ยังว่าผมบ่เคยกินแนวกินเบิด 1,000 กว่าจักเทื่อเนาะ ส่วนสูงสุดก็ประมาณ 100 กว่าบาท ผมซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนเพิ่นมีเงินเนาะพี่น้อง เพิ่นขี่หยัง รถหยัง MG อิหยังสักอย่าง รถตู้ คือรถตู้นะพี่น้อง รถรุ่นใหม่นะ ผมก็บ่จักคือกัน เอาผาดบ่ เออ เอาผาดนั่นแหละพี่น้อง คือบ่มีวาสนาคือเพิ่นเนาะครับเนาะ ล้างแก้วผมก็ล้างใส่กะละมังเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮา น้ำมันก็ น้ำประปาบ้านเฮามันก็อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย ออกดี แฮงดีเนาะครับเนาะ บ่ค่อยเปลืองปานใดครับ น้ำก็ได้ ล้างคราวเดียวพี่น้อง ล้างแล้วก็ไปเคลียร์ขยะ เคลียร์เตาทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ สาวนุ้ยบ่ทันมาอยู่ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่ เจ็บท้องหลายเพิ่นว่า กินแหนมกินหยัง กินข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า แล้วมันเฮ็ดให้เฮาอืดท้องพี่น้องเอ้ย อืดท้อง <coughs> ว่าหั่นแม่เพิ่นก็โทรมาหาเนาะ แม่เพิ่นโทรมาเล่นนำ อ้ายเพิ่นโทรมาเล่นนำ ประชุมสายกัน กับลูกกับหยังมา หลายคนเติบอยู่ ว่าก็มีน้องๆ หาเวียกหางานให้เนาะ บางคนเพิ่นก็ถืกตั๋วมาเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ก็ตามเวรตามกรรมไผมันเด้อพี่น้องครับ บ่แม่นว่าบ่อยากหางานหาหยังให้เนาะครับเนาะ <coughs> บางทีคนเฮามันก็เลือกงาน เลือกงานแล้วก็อยู่ยาก อดเอาก่อนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ มันหางานยาก ว่ากันแหละครับผม หลายคนก็อยากได้งานดี อยากมีเงินมีคำกลับบ้านกลับเมืองเจ้าของ แต่มันก็ยากพี่น้องเอ้ย ขย้อนคนไทยเอง เพิ่นก็ยังเอาตัวรอดยากแหละช่วงซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ คนหาเช้ากินค่ำก็หลาย เฮาเข้ามาอาศัยประเทศเพิ่น เฮาก็ต้องเบิ่งเพิ่นนำนะ บ่แม่นว่าสิเบิ่งแต่ตัวเอง แนวใดที่เฮาไปเป็นลูกจ้างเพิ่น เพิ่นขายของบ่ดี โตบ่สิอยากหนี บ่คิดว่าผลเดือดร้อนมันสิตามมา เจ้านายเพิ่นสิรับจั่งใดเนาะ บางทีเฮาต้องคิดเห็นจุดนี้นำครับผม การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่แม่นว่าสิอยากได้เงินอย่างเดียว มันก็ผู้ใดก็อยากได้เงินน่ะ แต่ว่าก็ต้องคิดใส่เพิ่นนำเนาะครับเนาะ มนุษย์เฮา มันก็มีความอยากต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ อยากมั่งอยากมี ครับผม สาวนุ้ยกำลังมานะครับเนาะ เพิ่นก็มาแต่เข้าห้องน้ำ ผมก็ล้างแก้วล้างหยังถ่าเพิ่น ล้างแล้วผมก็สิไปเคลียร์ครัวครับพี่น้อง เพราะว่าน่าสิบ่มีแล้วแหละ คิดว่าลูกค้าก็ได้ มีแต่ช่วงพู้นแหละ ช่วงบ่ายปกตินะพี่น้อง วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์นี่ ลูกค้าสิหลายนี่แหละครับ แต่ละมื้อคนหลายครับ มามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย เงียบหลาย เงียบ เงียบ เงียบหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ขายของมื้อละพันก็ยังยากพี่น้องเอ้ย จักหน่อยค่าฟืนค่าไฟ เอ้ย ค่าไฟก็มาแล้ว 2,000 กว่าบาท บ่ทันจ่ายเพิ่นอยู่ ติดไว้ก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> เศรษฐกิจบ่ดี รัฐบาลก็น่าสิเอื้ออำนวยไฟฟ้าให้จักเดือนสองเดือน ค่าน้ำค่าใน มันบ่ไหวอีหลีเด้ ประชาชนก็ได้ ต้องเบิ่งต้องแยงกันหลายๆ รัฐบาลคันอยู่ได้คนเดียวก็อยู่ไปได้ ต้องเอาประชาชนหลายๆ นะครับเนาะ ความคิดเห็นเฮา อิหยัง ล้างแก้วล้างหยังแล้วก็สิไปเก็บของข้างนอกครับพี่น้องครับ สาวนุ้ยกำลังมา สิเตรียมล้างสิ่งล้างของ เพิ่นก็ว่าเว้าให้ผมว่าหั่นเพิ่นมาเนาะครับเนาะ ยามล้างแล้วก็ถ่ายเนาะเพิ่นว่า ยามเพิ่นล้างแล้วบ่ถ่ายเพิ่นว่าเนาะ เด้ครับ เพิ่นกำลังมาถ่ายครับ เอ้ย เพิ่นกำลังมาพี่น้อง เพิ่นก็มาแต่เข้าห้องน้ำห้องในเนาะ ล้างถ่าเพิ่นครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ซ่อยกันผัวเมีย ชีวิตชีวา หาเงินหาคำ
กำลังล้างของอยู่
อิหยัง โทรมาจากกรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย ผมกำลังล้างหยังแล้วล่ะพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาหาเก็บครัวพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่ง พาไปเบิ่งครัวครับพี่น้องครับ สาวนุ้ยเพิ่นกำลังเคลียร์บ่วงเคลียร์หยัง เพราะว่าเพิ่นล้างเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันน้อยผมก็เลยบ่เก็บ ก่อนกันมื้อนี้ ครัวก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือครัว 30 ปีเด้พี่น้องครับ ครัวบ้านๆ ครับพี่น้องครับ นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งบรรยากาศจักบาดพี่น้อง แวะชมบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเนาะ โอ้ คนเมือหลายเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม เบิ่งครับ ทั้งเขาทั้งหยังพี่น้อง ฝั่งน่าจะเป็นเขาครับ มื้อนี้ก็ฝนตกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝนตกจักหน่อยครับ หญ้ายุงร้านเฮาก็หลาย อ้ายเพิ่นบ่ทันเอาเครื่องมาตัดหญ้าให้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม ก็สิเป็นมืดแน่พี่น้องเอ้ย ร้านเฮาก็ได้ แต่ก็เป็นร้านบ้านๆ เนาะพี่น้องเอ้ย เอาหยังหลายครับผม อาจสิบ่หรูหราอิหยังมากมายเนาะครับเนาะ ไปทางไหน เขาบอกเจ้าของซื้อสไลด์แม่นบ่
ลืม บ่จัก บ่ลืม
โอ้ยเนาะ ลืมใส่อารมณ์ใส่อีกได้ เอาเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับ นี่ผมก็เซ็ตอันนี้พี่น้องเอ้ย แมงวันหลาย มันฮ้อนบ่ มันเอา แมงวันน่ะสิหลายเนาะ สาวนุ้ยเพิ่นก็สิไปซื้อสไลด์พี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้อง ขอฝากกดติดตามรับชมบ่าวก้องนำเด้อครับผม อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อครับเด้อ ไปแล้วผม สาวนุ้ยอ้วน <laughs> จะแม่นอ้วน โอ้ย เกือบชนต้นไม้ โอ้ย ตลกแท้เนาะ สาวนุ้ยนี่ เอาครับผม เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างบ่วงซอยสาวนุ้ยจักหน่อยพี่น้อง ลำโพงฟังเพลงครับ เปิด ต้องมีดนตรีในหัวใจแน่นะครับเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮาบ่ต้องไปซีเรียสอิหยังมากมายเด้พี่น้องเอ้ย การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ้าไปซีเรียสมันสิผิดกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ